โอ้ยแห้งๆค่ะ เนาะเรียบร้อย ตัวนึงอีหลีนั่นนี่นี่ มาเห็นแต่ดากกันว้าถูก เพิ่งฟ้ามือกับตัว ใส่นะครับไม่ธรรมดา กบใหญ่ตัวนี้เนาะ หลังจากที่เขามายามเมื่อกี้ดวงตะเวนมันขึ้นนะครับไม่มันมืดอยู่วันนี้เขาเริ่ม ดวงตะเวนเริ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ไต่ไฟคือเก่านะครับเพื่อความเห็นหุงนะครับ มองนั้นนี่พี่น้อง โอ้มีอย่างนะครับมีซีรี ไป หลังต่อไป หลังต่อไปหลังต่อไป หลังต่อไปกันนะครับ ก็ไม่ได้ไกลกันนะครับเนี่ยอยู่ทรงป้านะครับอีกจัก ย่างไปจัก ตรงเกตเก่าหอด นี่พี่น้องเอามากันเลย จะรุ่นนั่น สดๆใหม่ๆโอ้นั่นดินั่นดิ เฮ้ยกบใหญ่ตัวนี้พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้เอาล้างกันมากัน โอ้พี่น้องพี่น้องมาเนาะ น้อง ป้าตัว ป้าตัว มึงฟ้ามือกับตัว ตัวนะครับ กบใหญ่กบใหญ่ต้องใส่เป็นกบเก่านะครับใส่เก่านะครับกบเก่า โอ้ยแห้งๆค่ะ แห้งๆนะพี่น้อง เอาใส่ของนะครับ ของเขาใส่ของเขาของมันของมัน เดี๋ยวพยายามล้างไหม ใส่ของมันเท่านั้นพี่น้อง ป๊าบออกไปนะครับ เรียบร้อยไป ล้างเงียบพยายามล้างไหมฮะ ล้างเงียบกันเออ ใส่กระสอบ เสร็จละ พยายามล้างไม้นะครับเดี๋ยวไม่ได้ใส่ไก่กัน โอ้ลุยน้ำนะครับ ตามเก่าตามเคยนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ไม้นี่ไปนะครับ 4 มือนะครับก็เลยมาลองมังไม้นะครับ ว่ามันจะหมานมันเก่าบ่นะครับ ก็ถือว่าพอได้นะครับ พอได้อยู่นะครับ ไม้เนี่ยถือว่าไม้เด็ดดีนะครับนี่ มาเข้าเมืองกันนะครับ มาดูกัน โมมีนะครับอันนี้โมมี ไป หลังอื่นพี่น้องบ้านเขา คุณนะครับสองหลังอยู่ข้างนั้นอยู่ใกล้ๆกัน หลังหนึ่งโอ้ยนอนแรกเรื่องถ่ายไปเลย อ๋อมองตัวนี้กันเอานี้นะ เอานั่นเรียบร้อย ทำมันตั้งกล้องกันพี่น้อง ปั๊บ เอาสองตัวตัวนี้ โอ้ไม้เด็ดดิ ตัวแรกเขานะครับ โอ้ ตัวแรกได้บางนี่นะครับ ฮะ ก็อยากมานจากน้องอยู่ดิ <laughs> ขอบคุณนะครับ อันนี้ตัวที่สองเลยนะครับพี่น้อง ตัวที่สองตัวที่สองใส่สวยกันนะใส่ของ ใส่ของเฮานะครับ ภาพเข้าไป เรียบร้อย ไปอย่าล้างเข้าไปเฮา นี่อย่าล้างต่อไปฮะ ใส่ของพยายามล้างไม้นะครับเดี๋ยวไม่ได้ใส่ไก่กันนะครับมีเรื่องข้างกันนี่แหละ นี่ใส่ข้างกันจากมีบ่มีนะครับมาเมืองรุ่นกันเมืองกันนะครับ นั่นเอง ขออีกตัวนึง มีหมอเชี่ยกันเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาสองตัวนี่สองว้าว ว้าวสองตัว ตัวแรกกันนะพี่น้อง สองตัวมาก่อน ตัวแรกของเขาว้าว ฮะใส่ของ ตัวที่สองได้ป่ะพี่น้อง นี่เป็นได้ ตัวที่สองเอาใส่ของเขา ยุงหลายครับว้าว ไป ล้างแล้วก็ใส่ กระสอบไป ใส่กระสอบไปลงไป ลงไปของ โอ้พี่น้องนอนเองยังข้างหลังพี่นะครับนี่เป็นยังบุนี่ นะครับเอามึงกัน มันเสร็จมันหยันหัวกัน เนี่ยไม่ดี นะครับนี่ หยันหัวกันใส่ เหลี่ยมขอบนี่นะครับก็สลบสไลด์ไป โอ้ ตายเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ จัดเอาใส่ของมัน พยายามล้างไหม ปั๊บ ปั๊บเข้าไป กบ กบ ตาย นะฮะใส่ลงไป นะครับไปก่อนนะครับไป ตูดโผล่แล้ว นะอาบน้ำต่อไปมั้ง นะครับใส่ไปครับทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมึงกัน มียังบ่ โอ้ ข้างหน้าเขายังมันขี้ดินนั่นฝุ่นๆน่าจะมีเลยนี่ โอ้มีอีหลีพี่น้อง มีตัวหนึงอีหลีนั่นนี่เด้ มองเห็นแต่ดากกันเมื่อกี้นะครับ หาหมองวางก่อนเลยครับ ตั้งก่อน เนาะเรียบร้อย ใส่นะครับไม่ธรรมดา แต่ของเขาพยายามลงไหมนะครับยุ่งหลาย
ครับฝากพี่น้องที่เขามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับของช่องนัดบ้านเฮานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับบ่ควรพลาดนะครับ